เย้
กลับมาแล้วค่ะ
กลับมาสู่รายการ KPN Live สด แสบ ซี๊ด ติดขอบจอนะครับผมนะวันนี้
อ่ะตอนนี้เราอยู่กับเขาแล้ว สวัสดีเขาก่อนแล้วกัน
ไต้ฝุ่นนะสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับไหนแนะนำตัวกับผู้ชมทางบ้านหน่อยครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ผมชื่อไต้ฝุ่น KPN ครับผม
tagline ของคุณล่ะคะ เห็นว่า KPN จะต้องมี tagline กัน
ใช่ครับ
ค่ะ
tagline ของผมก็คือ หนุ่มเหนือมาดเข้มครับ
โอ้คุณเป็นคนเหนือเหรอ
แต่ตอน
ใช่ใช่
ใช่เป็นคนเหนือครับ
จริงเหรอเฮ้ยอยาก
ทำไม
เหนือ
กินน้ำพริกอ่อง
เหนืออะไร
เอ้ย
เหนืออะไร
เหนือภูเก็ตครับว้าย
ไม่ใช่
ว้าย
ไม่ใช่นะมาเข้มก็รู้เลย
เออ ค่ะ
ครับ
ทำไมนะครับ
จับ
นี่วัดได้
แหม
นี่นี่นี่
วัดได้เฮ้ยทำไมเท่ากันแล้วตอนนี้
ดูดิ
เฮ้ยเขาขาวกว่าคุณแล้ว
อ้าว
คุณ
ทำไมเมื่อกี้ห้องเมื่อกี้
เห็นไหม
บอกแล้ว
แอบไปทามาฮะ
ไม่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 
ไม่ใช่บอกแล้วว่าห้องแต่งตัวมันเป็นห้องของเพิร์ทเวลาเพิร์ทถ่ายรูปห้องแต่งตัวเพิร์ทจะดูขาวมาก
ขาวมาก
เพิร์ทจะดูแบบ
อ๋อ
มีรัศมีรังสีอ่ะแต่ว่า
ผ่านไปเถอะ
มาคุยกับเขาก่อนละกัน
ครับผม
ครับ
มาอัปเดตเรื่องผลงานหน่อยค่ะตอนนี้เราเห็นแบบว่ามีผลงานการแสดงอะไรอย่างนี้
ครับผม ใช่ครับ
แล้วก็เมื่อกี้เพลงเมื่อกี้ชื่อเพลงอะไรนะ
อ่า อืม
เพลงมุกกี้เหรอ
ไม่ใช่
เพลงมุกกี้
คนน่ารักหักอกได้
ได้
เออ
นะ
คนน่ารักได้ครับ
ค่ะ
แล้วตอนนี้ได้ข่าวว่าไปเล่นแบบไปเล่นซิทคอมไปเล่นละครอะไรอย่างงี้ด้วย
อืม
ใช่ใช่ครับ
ซิทคอมเรื่องอะไรครับ
รักจัดเต็ม
เล่นเป็นใครยังไงคะ
เล่นเป็นคนชื่อตั้มครับเป็นติสแล้วก็คือจะเล่นคู่กับพี่จอยชนทิชาก็คือในเรื่องก็จะเป็นแบบหนุ่มติสอะไรเงี้ยทำเพลงด้วยแล้วก็เป็นตากล้องด้วยในรายการ
ค่ะ อืม ค่ะ อ
นะฮะ
ครับ
ืม
แล้วใน character นั้นนิสัยเป็นไง
นิสัยเอาพูดกันตรงๆเลยครับจะเป็น
เอามา
ตรงๆเลยรายการเราตรงๆอยู่แล้ว
คนที่ เออ
เราต้องตรงค่ะ
ก็คือจะเป็นคนที่รักสนุกแต่ไม่ผูกพัน
แล้วคุณเป็นอย่างนั้นไหมคะ
คือมั่ว
มั่วไปผมเหรอครับโอ้ยไม่คนละเรื่องเลยครับ
ค่ะ โอ้ยตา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 ย เออ
แล้วก็สนุกดีครับสนุกดีในเรื่องสนุกดี
ค่ะ
แล้วเป็นไง
ถ้าให้เทียบกันระหว่างการร้องเพลงกับการแสดงละคร
ใช่
ครับ
อันไหนยากง่ายกว่ากันคะ
โอ้ยากพอๆกันครับแต่คนละอย่างกันถ้าอย่างร้องเพลงเนี่ยเราจะเป็นตัวของตัวเอง
อืม อืม
จะเป็นในเรื่องของการทำให้คนดูสนุกณตอนนั้นเลยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าถ้าในเรื่องของการแสดงเนี่ยครับมันจะเป็นเรื่องของการที่เราไปอยู่ใน
ค่ะ
character ของอีกคนหนึ่งเราจะทำได้ดีแค่ไหนแล้วก็ทำออกมาเป็นแบบที่คนชอบได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมค่ะ
มาเมื่อกี้ที่เราเกริ่นกันไปแล้วว่ามีคลิปลับด้วย
เฮ้ยเราอยากเห็นจังเลยอ่ะ
มัน
เราไปดูกันเลยไหม
คลิปหลุดของผมใช่ไหมเนี่ย
จริงเหรอคือคลิปไหนยังไม่รู้เลย
เป็นคลิปหลุดของไต้ฝุ่น
เออ
ได้ข่าวว่ามาจากซิทคอมเรื่องนี้นี่แหละใช่ไหม
เจ้าตัวยังไม่รู้
อ๋อ
เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าคลิปลับนั้นจะเป็นยังไงครับไปดู
เลยเออ
ครับผม
ค่ะ
กันเลยครับ
ตั้ม
หยุดการเต้น เสียงดังนี่จะยิงไส้แตกเลย
อยากได้อะไรอ่ะเอาไปเลยนะแต่ว่าอย่าทำร้ายฉันก็พอ อุ๊ย โจรปล้นใจ
นี่เธอเล่นอะไรแบบนี้ถ้าเกิดว่าฉันหัวใจวายขึ้นมาทำยังไง
ก็คุณชอบเรื่องเซอร์ไพรส์ไม่ใช่เหรอครับพลอยโก
แต่เซอร์ไพรส์แบบนี้ก็ไม่ไหวนะจ๊ะ
สรุปให้ผมปล้นหัวใจคุณคืนมาได้หรือยังล่ะครับพลอยโก
ไม่
เอ้าทำไมอ่ะ
ต้องถอดก่อน ไม่ใช่หน้ากาก จัดซะขนาดเนี้ย ย้ายมาอยู่ถาวรเลยไหมตั้ม
คิดไหมล่ะว่าก็อยากอยู่นะ
ก็บอกแล้วไงว่าแบบ
ฉันไม่ชอบการผูกมัด
เรื่องอะไรจะเอาความรู้สึกตัวเองไปผูกกับปลายเท้าคนอื่นถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเขาเดินจากไปใจก็โดนกระชากไปด้วยนะสิ
แล้วทำไมคุณไม่เลือกคนที่เขาไม่มีวันจะเดินจากคุณไปล่ะ
โอ้โห
เฮ้ยอยากจะมีโจรปล้นใจอย่างนี้มากจังเลยอ่ะ
เมื่อกี้พี่แอมนั่งน้ำลายไหลเลย
ถึงแม้ว่าจะพาไต้ฝุ่นไปแล้วสามารถลอยน้ำได้ก็ตาม
วาย
ได้ข่าวว่าบวมตอนนั้น
ใช่ตอนนั้นบวมนิดนึงเพราะว่าพยายามอัพน้ำหนักตัวเองอยู่ครับ
เออ
อ๋อเพิ่มกล้ามแบบ
ใช่ครับ
โอ้ยแต่ก็โอเคแล้วมาแค่เนี้ยก็ซีดแล้ว
ไง เสียงหวานเชียตอนนี้เสียงหวานเชีย
เออโอเคไหมคะ
โอเคครับ
เมื่อกี้เป็นยังไงเมื่อกี้บทบาทเมื่อกี้คือเป็นยังไงบ้าง
อย่างที่เห็นเลยจะเป็น
เออ
อ่าฮะ
คนที่แบบคือจะหมกมุ่นแต่เรื่องอย่างนั้นก็คือจริงๆแล้วคู่ของผมเนี่ยจะเป็นคู่ที่นำเสนอใน
อืม
สะท้อนความรักในปัจจุบัน
ค่ะ
ที่แบบว่าคือไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์
อือฮึ
คือไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนก็ได้อะไรก็ได้
ก็คือ ก็ได้ แต่รู้ว่ารัก
อ๋อ
อ๋อ
กันก็พอแต่บอกคนอื่นว่าเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
คือแบบ
อืม
ไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยครับ
เข้าใจไหมคะเพิร์ท
แล้วทำไมมาถามอะไร
ก็โดนนะ
นะ ใช่ก็นี่ฝากติดตามมาแล้ว
เออ
ฝาก
กันสำหรับ
ค่ะ
ติดตาม
ซิทคอมเรื่องนี้นะครับ
ใช่
ครับผม
แล้วได้ข่าวว่ามีละครอีก2เรื่องด้วย
อืม
ใช่ครับผม
ที่ใกล้จะได้รับชมกันนี่คือเรื่องอะไรครับ
ก็มีเรื่องมาดามดัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ดาวเคียงเดือนครับกำลังถ่ายทำอยู่ทั้งสองเรื่องเลย
อ๋อ
เป็นยังไงบ้างครับ
เราจะได้ชมเมื่อไหร่ยังไง character เป็นยังไงบ้างแต่ละเรื่อง
อืม
เอามาดามดันก่อนแล้วกันมาดามดันแสดงเป็นหม
ค่ะ ค่ะ
อืม
อกี้เป็น
โอ้ ขัดกับเมื่อกี้มากเลยนะคุณ
มากคนละเรื่องเลยฮะ
เมื่อกี้นี่เป็นตัวหื่นเลย
เออ
คราวนี้เป็นหมอเลย
อันนี้คุณมาทางแบบวิชาการมากนะ
ใช่ ซึ่งเป็นหมอที่เป็นซูเปอร์สตาร์อยู่แล้ว
โอ
อ๋
ก็คือแบบว่า
้
อ
ก็คือเป็นเด็กของพี่ชายชาตโยดม
หมอนี่หมอดู
หมอดูครับจะบ้าเหรอคุณไม่หมอดูเลยล่ะหมอเป็นนักศึกษาแพทย์ครับ
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ครับผม
นะฮะ ก็จะเงียบๆหน่อยแต่ส่วนอีกเรื่องหนึ่งครับดาวเคียงเดือน
ค่ะ
อือฮึ
ดาวเคียงเดือนก็จะเป็นหนุ่มติสครับนี่แสดงเป็นตัวเองนิดนึงเพราะเป็นติสที่แบบแค่แบบ
อืม
เขาเรียกขรึมๆเจ้าชู้นิดๆอะไรอย่าง
อ๋
นะฮะ
นี้
อนะก็ต้องรอติดตามนะคะ
เออ ใช่เลยครับมาพูดถึง
อืม
KPN Award ครั้งที่ 23 The Battle Series บ้างดีกว่าเป็นไง
ค่ะ
ครับ
ได้เห็นน้องๆกันไปบ้างยังครับ
เห็นแล้วครับ
แอบเชียร์คนไหนไหม
ถ้าเชียร์เหรอครับ
เออ
เชียร์ทุกคนเลยครับแต่ว่าก็เอาใจช่วยน้องรหัสตัวเองแต่น้องรหัสตัวเองอยู่สีแดงไง
ใคร อ้าว
โอ้ยแต่ว่า
นึกออกไหม
เอาละเอาละ
คุณเขามาทางสายของฝั่งน้ำเงิน
ไม่
เออ
นะ
แต่ยังไงก็ช่างเราเป็นรุ่นพี่ทางสีน้ำเงินอยู่แล้ว
ค่ะ
เออ
ก็คือต้องบอกพูดถึงสีน้ำเงินก่อนดีกว่า
อ่ะอ่ะอ่ะ
สีน้ำเงินนี้แบบผมไปเห็นมาแล้ว
อือฮึ
อายอ่ะผมอายเลยจริงๆ
ทำไมอ่ะ
ก็คือเขามาประกวดเหมือนเขาพร้อมมาอยู่แล้วอ่ะพร้อมที่จะเป็นศิลปินมาอยู่แล้วคืออย่างรุ่นผมตอนผมประกวดอ่ะคือผมยังหน้าเหมือนอูฐตอนนั้นอยู่เลย
อ๋อ ค่ะ โอ้ยคุณ
เออเว้ยคือทุกคนจะเรียกว่าเป็นอูฐจริงๆลองสังเกตดูดีๆไม่คือดูหน้าดีๆดูหน้าดีๆแล้วลองไป
ทำไมอ่ะ เขามีหน่อเอาไว้เก็บน้ำเหรอ
search รูปเข้า
ทำไมอ่ะ
Google เลยนะ search พิมพ์ว่าอูฐ ลองมาเทียบดูลองมาเทียบดูเลย เหมือนจริง
จริงเหรอ
เหมือนเต่าไว้ครับ
ๆไม่เหมือน
เออเขาชอบดึงเหนียงตัวเองออกมาเล่นด้วยอ่ะ
ไปงั้นปล่อยผ่านไป นะ นะนะเออเราคิดยังไงบ้างกับไอ้คอนเซปต์ The Battle Series นี่ครับ
ผมว่ามันดีมาก
ค่ะ
ดีมากๆเลยเพราะว่าตลอดมาที่ก่อนที่จะมาเปลี่ยนเป็น The Battle Series มันจะมีเสียงที่มาบอกว่าทำไมคนนี้ได้คนนี้ไม่ได้
อืม อืม
ทำไมคนหน้าตาดีได้คนเสียงร้องไม่ได้
เออ
อืม
ทีนี้เลยครับเราก็เอามาจากเรียกว่าคำวิจารณ์ของทุกๆคนเลย
อืม
ค่ะ
เราแบ่งเป็น2ทีมเลยเสียงร้องก็เสียงร้องอย่างเดียว
ชัดๆไปเลย
อ่ะ
หน้าตาก็คือหน้าตาอย่างเดียว
ค่ะ
เพราะว่าแล้วแต่คุณเลือกใช่ไหมครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับคนโหวตด้วยทั้ง
อ๋อ
70% เลยนะ
อืมใช
เออ
ก็จะได้เลือกไปเลยรู้ไปเลยว่า
่ ค่ะ
ชาวไทยคนไทยเนี่ยเขาชอบแบบไหน
อือฮึ แล้วคิดว่าปีนี้เนี่ยแชมป์จะมาจากสีน้ำเงินอีกหรือเปล่า
อืม เออ จะเป็นน้ำเงินอีกสักสมัยหรือเปล่า
เออจะเป็นปีที่สี่ของสีน้ำเงินหรือเปล่า
ค่ะ
มันการันตีได้แล้วว่ามันต้องสีน้ำเงินแน่นอนอ่ะเพราะว่า
เออ
เออ
ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นการเล่นคอนเสิร์ต
ค่ะ
การออกอีเวนต์
ค่ะ
การแสดงละครสุดท้ายแล้วมันคือการ entertain การใช้หน้าตา
อ๋อ
อืม
ทั้งนั้น
ค่ะ
ส่วนเสียงร้องนี่มันคือมันพัฒนากันได้อะครับแต่ต้อง
อืม
อืม
ยอมรับเลยว่าคนไทยเขาจะชอบความสนุกความ entertain
เออ
อืม
ชอบดูอะไรสิ่งสวยงามอะไรเงี้ย
เอาให้รู้สึกว่าเห็นกล้ามแล้วก็กรีดเป็นลม
อ๋อ
ใช่ครับหรือ
เออแบบเมื่อกี้
เออ
ว่ารู้
AR ขอถอดไว้ก่อน
ใช
ใช่ครับหรือว่าใครจะเถียงมันก็ไม่มีใครเถียงจริงๆเพราะเวลาไปดูแบบเฮ้ยศิลปินคนนี้จะถอดเสื้อซิกแพคคนก็อยากดูแล้วอ่ะ
่ เออ เอาเนี่ยเราเชื่อว่ามีคนหลายคนอยากดู
เอาละ ได้ปั๊มไว้ไหม
เออคุณรู้เปล่าว่าวันไหนเขามากันแบบว่าที่แบบเป็นหนุ่มแบบโอ้ย
พี่เพชร พี
ถอดอะไรเงี้ย
่ พี่บอม
อ่า
แล้วก็พี่ซันถอดหมดเลย
อืม เขามาถอดหมด
เอามาเลย
เออถอด
เลยคุณมาคุณจะยอมได้ยังไงอ่ะ
เฮ้ย
ฮะ
ถอดเมื่อกี้ได้ไง
ถือว่า
ถอดไปแล้ว
เมื่อกี้ละ
อ๋อเหรอ
เอาไปลอยน้ำแล้วเมื่อกี้
อ๋อ
นะโอ้ไม่ได้บิ
เออ
ไม่ได้บิ้วมาแต่ว่า
วมา ไว้วันหลังไว้วันหลังเดี๋ยวแวะมา
เดี๋ยวเราติดตามอาจจะได้เห็น
เอ
นิตยสารเลยก็ได้อย่างงี้
อ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวรอก่อน
อ
ได้เลยนะคืรับอ่ะแล้วเวทีเนี้ยเขาว่ากันว่าเนี่ย
มเนาะ
ว่า
ไม่ได้ประกวด
ว่าอะไรล่ะ
ไม่ได้มาประกวดเพื่อหาเพื่อนครับแต่หาแบบผู้ชนะเพียงแค่คนเดียวเลยอย่างเงี้ยคิด
ว่า เออ ใช่คุณคิด
ใช่ครับ
ว่าไงอืม
ว่ายังไงกับคำคำนี้
มันเป็นเรื่องของการประกวดอยู่แล้วอย่างนี้เพราะว่าการประกวดก็คือการเฟ้นหาที่หนึ่งที่คนเดียวอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
ส่วน
อืม
ก็คือไม่ได้มาหาเพื่อนก็ มันคือไม่ได้มาหาเพื่อนคนที่มาประกวดก็คือต้องการที่จะได้ที่หนึ่ง
อืม
อืม
ต้องการที่จะได้ประสบการณ์ได้อะไรไปส่วนเพื่อนมาผมว่ามันเป็นผลพลอยได้ที่เราได้กันมา
ค่ะ
แบบพวกเราใช่ไหมครับแบบ
อืมมิตรภาพอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
เออ
เนาะเขารับคุณเป็นเพื่อนหรือเปล่าคุณ
<laughs> ไม่จริงแล้วเพื่อนมันก็เป็นจุดประสงค์รองครับจุดประสงค์หลักเลยก็คือเรามาเขาเรียกว่ามาท้าทายความสามารถตัวเองซะมากกว่า
อ๋อ ค่ะ
ทำตามความฝันอะไรประมาณนี้
อะไร ทำตามความฝันตัวเองอะไรเงี้ยครับ
แต่ว่าวันนี้คุณมาในตัวแทนของสีน้ำเงินเราอยากให้คุณบัฟฝั่งสีแดงหน่อย
ครับ
เออ
ได้ครับ
เพราะว่าฝั่งที่ฝั่งสีแดงเขามาเนี่ยเขาบัฟน้ำเงินซะแบบว่าแหลกเลยนะ
ด่าเลยด่า ใช่วันนั้นพี่อาร์ต กับพี่เพียวจัดเต็มไปแล้ว
อืม ค่ะ
ครับผมก็อยากจะบอกเลยว่ายังไง ยังไงก็ช่างอ่ะคนดูอ่ะเขาจะดูความสนุกสนานความ entertain สิ่งสวยงามอยู่แล้วถ้าคุณบอกคุณเสียงดีคนดูล่วงไป
อืม
ค่ะ
แล้วไงครับ <laughs> คนดูชอบเสียงดีอะไร คนเขาอาจจะจำเพลงได้แต่เขาจำหน้าคุณไม่ได้
อ่า อ๋อ เออเออเออ
แต่หากว่าเราไปเดินตลาดนัดแล้วเรามีคนจำหน้าเราได้นะก็ยังโอเคป่ะ
ใช่คุณนี่ไงที่ร้องเพลงนี้เพลงอะไรแต่มันหล่ออะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
เข้าไปขอเรียนแต่บางคนที่แบบถ้าจำหน้าไม่ได้
อือฮึ
อะไรก็ไปถึงเดินผ่านก็อ๋อใครไม่รู้
ใคร
เอาเหรอใช่เหรอ
อ่า
ใครอ่ะ
ใช่เหรอไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
จะต้องไปเดินร้องเพลงอยู่ตลอดเวลาก็ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคุณ
ใช่เหนื่อยเหนื่อยเปล่าใช่
โอเคมางั้นฝากถึงน้องๆสีน้ำเงินหน่อย
ค่ะ
ว่าแบบให้เฮ้ยเพราะว่าเขาใกล้จะขึ้นเวทีจริงกันแล้ว
อืม ใช่ใช่ใช่ 28นี้
ใช่ครับ เพราะว่าความรับผิดชอบในการฝึกฝนแล้วก็การดูแลสุขภาพตัวเองเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่สุดครับผมก็คือแข่งกับใครก็ได้แต่ขอให้มั่นใจว่าต้องแข่งกับตัวเองอย่าไปกดดันตัว
ค่ะ อืม ค่ะ
เออ
เองมากเพราะถ้าการกดดันตัวเองเนี่ยทำให้ทุกอย่างเสียหมดเลย
เอ
อืมเนาะ
ครับผม
อ
แล้วก็เทปบันทึกภาพการแสดงของคราวที่แล้ว
ครับ
อือฮึ
เป็นภาพการเก็บตัวอย่างเงี้ยคุณได้ดูปะแซ่บมาก
อ๋อดูแซ่บมาก
เมื่อวันเสาร์
เออแล้วได้ข่าวว่าคุณกรณ์ลงนั่นเลยลงอินสตาแกรมเลยว่า
ลงเรียนอินสตาแกรมค่ะ
ในวันนี้เนี่ยแรงแล้วอาทิตย์หน้าแรงกว่า
ครับ
ใช่วันเสาร์นี้แรงกว่านี้อีก
นี้ วันเสาร์นี้นะครับ 21:30 อย่าลืมติดตาม
ใช่
ค่ะ
กันทาง Modern Night TV นะครับ
ใช่ครับ
ถูก
ใช่ครับ
ผม
ต้องเลยนะคะเอาล่ะแต่ว่าสำหรับตอนนี้นะว่าคนที่นั่งดูอยู่แล้วก็ส่ง SMS มาร่วมสนุกกันนะคะน่าจะอยากรู้แล้วล่ะว่าใครที่ได้ไปนะคะกับ
เออ แจกแจกแจก แจกของ
KPN Award Together เนาะ
ครับผม
เบอร์ที่ได้รับไปคือ
นี่เลย 086094 S เอ้ยไม่ใช่ S
5
<laughs>
52
แม่
เบอร์โทรบ้าอะไรเกส
ตืดนะครับ
เด็กอินเตอร์
เอาใหม่ 08609452 ตืดๆนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วนะคะยินดีด้วย
รับไปเลยนะครับกับ KPN Award Together
ชอบพี่ไต้ฝุ่นมากเลยค่ะติดตามละครตลอดนะคะ
เย
เชียร์น้อง้บีน้องบีสู้ๆน้องบีไม่ได้มาวันนี้นะแต่บอกไว้มาเดี๋ยวน้องเขาเดี๋ยวบอกเดี๋ยวไว้มา
ใช่อันนี้ก็เก็บเอาไว้ไงใช่แล้วนะแต่ว่าวันนี้นะคะจะต้องขอขอบคุณไต้ฝุ่นมากๆเลย
ขอบคุณมากครั
ขอบคุณครับครับ
ขอบคุณค่ะ
บ นะ
แล้วก็อย่าลืมนะคะใครที่อยากจะเป็นกำลังใจแล้วก็อย่าลืมนะคะแนนโหวตของคุณนะคะ 70% เลยนะที่จะทำให้น้องๆเนี่ยสามารถที่จะเดินขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่งได้
ครับผม ครับผมเพียงแค่พิมพ์ KPN ครับตามหมายเลขที่คุณชื่นชอบนะครับส่งไปที่
ค่ะ
4111955 นะครับผม
ใช่แล้วนะคะแล้วก็อย่าลืมนะถ้าหากว่าอยากจะให้กำลังใจเขานะคะสามารถพิมพ์เข้ามาในรายการของเราได้ค่ะ
ครับ
พิมพ์ KPN นะคะตามด้วยข้อความส่งมาที่ 4806789 ค่ะ
ครับผมรวมถึงโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืม
ถูกต้องเลย Pop Live TV
ใช่รายการเรานะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์
ค่ะ ค่ะ
สองทุ่มครึ่งถึง3 ทุ่มนะครับ เจอกันแบบนี้ทุกวันแน่นอน
ใช่แล้ว ถูกต้องเลยพรุ่งนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ เป็นฝั่งสีแดงมากัน
โอเคไม่เป็นไรค่ะโชว์กันไปเลย
เออเราไม่อยู่เราไม่อยู่
นี่ต้องบอกเขาว่า
ฮะ
ถ้าขวัญมานี่
วันศุกร์ค่ะ
โอ้นี่ผมเลย
เจอกันค่ะ
ไม่ค่อยเลยนะไม่ค่อยเลยนะ
โอเค โอเค แต่ว่าวันนี้นะคะหมดเวลาแล้วล่ะเอาไว้พรุ่งนี้เปิดมาเจอกันสดๆ
ครับผม
แบบนี้แน่นอน
ครับ
นะคะ ใครที่เป็นแฟนคลับฝั่งสีแดงก็อย่าลืมนะ สามารถมาเชียร์กันได้นะคะ
ใช่เลยครับ
กับรายการ
KPN Live สด แสบ ซี๊ด ติดขอบจอครับเจอกันพรุ่งนี้
สวัสดีค่ะ
ครับ
ใครหัวใจมันยังไม่เคยรักดี ปล่อยให้ลอยล่อง